สวัสดีครับพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ หลายวันแล้วครับที่ผมไม่ได้พาพี่ๆมาเที่ยววัดอรุณครับวันนี้เลยถือโอกาสพาพี่ๆมาเที่ยวนะครับ เพราะร้านชุดไทยได้แจ้งผมว่าวันนี้ชุดไทยที่วัดอรุณถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลย เป็นวันธรรมดาที่มีนักท่องเที่ยวมาเช่าชุดไทยคึกคักเป็นอย่างมาก แล้วจำนวนนักท่องเที่ยววันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ แต่นักท่องเที่ยวสวมชุดไทยเยอะจริงๆครับ ก็เลยอยากจะมาดูครับ และจะอ่าเอาบรรยากาศสวยๆของนักท่องเที่ยวที่สวมชุดไทย มาให้พี่ๆได้ชมกันครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือวัดอรุณครับถ้าเราโดยสารเรือมาจากวัดโพนะครับ แล้วมาขึ้นท่าเรือวัดอรุณ เราก็ต้องเข้าประตูนี้ครับ จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับ ต่อคิวนะครับ ต่อแถวเพื่อจะเสียค่าธรรมเนียมเข้าชมนะครับ ผมเป็นคนไทยก็เดินชิดขวานะครับ และก็แสดงตัวตนความเป็นคนไทยนะครับ ก็เอาบัตรประชาชนให้พี่เขาดูนะนี่ก็เป็นตุ๊กตาจีนแกะสลักครับ หรือตุ๊กตาอับเฉาครับ เราจะเห็นว่ามีอยู่ทั่วทุกที่นะของวัดอรุณนะครับ หรือเราไปวัดโพไปวัดพระแก้ว วัดราชโอรส วัดสมัยโบราณนะครับ สมัยโบราณตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่สาม เราก็จะเห็นตุ๊กตาอับเฉาประดับอยู่ตามวัดต่างๆนะครับเริ่มจะเห็นนักท่องเที่ยวสวมชุดไทยแล้วครับ หลายๆจุดเนาะเป็นสถานที่สำหรับถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวที่มานะครับ บริเวณลานด้านหน้าก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ช่วงเย็นๆนักท่องเที่ยวเยอะครับ ทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลยครับ นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆครับ ผมมาก็ช่วงเย็นๆนะครับพี่ๆช่วงหลังๆนี้จากที่ได้สังเกตอยู่นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามเยอะขึ้นนะครับ ผมมาบ่อยครับ ก็เลยจะพอทราบ พอสังเกตจากสำเนียงการสื่อสารนะครับ นักท่องเที่ยวเวียดนามเยอะนะครับ เป็นคนหนุ่มคนสาวครับ ช่วงเวลานี้นักท่องเที่ยวไปรวมตัวอยู่ที่บริเวณองค์พระปรางครับ ตรงนั้นจะคึกคักมากๆนะครับ เพราะว่าองค์พระปรางพอได้แสงของดวงอาทิตย์นะครับ จะสวยนะครับ โดยเฉพาะฝั่งทิศตะวันตกด้านนู้นนะครับ สวยมากๆ แสงของพระอาทิตย์นี่ส่องมาที่ เอ่อ องค์พระปราง แล้วก็นักท่องเที่ยวสวมชุดไทยเนี่ย เกิดประกายสวยงามครับ ถ่ายรูปสวยมากๆครับ ด้านขวามือก็เป็นโบสถ์น้อยครับ ส่วนด้านซ้ายก็เป็นวิหารครับ นักท่องเที่ยวที่ขึ้นจากเรือมาก็จะเข้าประซุ้มประตูด้านนี้ครับ เพื่อจะมุ่งตรงไปที่องค์พระปรางเลย ส่วนซุ้มประตูก็เป็นตาประจำรัชกาลนะครับ ทุก ทุกซุ้มประตูนะครับ จำนวนห้า ห้าซุ้มประตูนี้จะมีตาสัญลักษณ์ของแต่ละรัชกาลครับ ช่วงเย็นๆนักท่องเที่ยวก็จะอยู่ภายในเนี่ยครับ ภายใน เอ่อ องค์พระปรางถ่ายรูป เราจะสังเกตว่าวันนี้นักท่องเที่ยวสวมชุดไทยเยอะนะครับ อย่างที่พี่ พี่ๆ เอ่อ ร้านเช่าชุดไทยบอก เดี๋ยวเราไปสำรวจกันว่าอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ ผมจะไม่ค่อยถ่าย เอ่อ มุมกล้องเงยขึ้นไปนะครับ เพราะว่าบางครั้งก็อาจจะเป็นรูปที่บาง บางทีนักท่องเที่ยวก็สวมชุดไทยเนาะ เราไปถ่ายแบบเงยขึ้นไปมันก็จะไม่เหมาะไม่ควรครับ อาศัยถ่ายมุมกว้างๆไกลๆเอาให้เห็นบรรยากาศนะครับ เนี่ยเดินขึ้นบันไดมานะครับ จะเห็นว่านักท่องเที่ยวนะครับ สวมชุดไทยทั้ง ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะครับ บางทีเราเห็น เอ่อ กิริยาอาการของนักท่องเที่ยวที่ไม่สุภาพจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ยืนอยู่แต่ละมุมแต่ละจุดก็จะเป่านกหวีดนะครับ บางคนก็ปีนป่ายนะครับ ตามองค์พระปรางนะครับ แสดงกิริยาที่ไม่เหมาะไม่ควรก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตักเตือนคอยให้คำแนะนำนะครับ เป่านกหวีด บางคนก็แต่งตัวมาไม่เรียบร้อย เขาจะให้สวม เอ่อ เอาผ้าแดงคลุมไหล่ บางคนก็พอมาถึงที่นี่จะถอดออก เจ้าหน้าที่ก็จะคอยตักเตือนแล้วก็เป่านกหวีดบอกนะครับ เนี่ยตามกำแพงนี่ครับ กำแพงแบบที่เห็นเนี่ยครับ นักท่องเที่ยวชอบมานั่งกัน ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคอยเตือน คอยตักคอยเตือนอยู่ตลอดเวลานะครับ เจ้าหน้าที่ก็ดูแลเป็นอย่างดีครับ มุมนี้นักท่องเที่ยวสวมชุดไทยเยอะมากเลยครับ เหมือนเป็นเทศกาลสวมชุดไทยเลยครับพี่ๆครับ คนเยอะมากๆ วัดอรุณเปิด อ่า ให้เข้าชมนะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็น เอ่อ พระปรางเอง หกโมงครึ่งเนี่ยจะ จะปิดแล้วนะครับพี่ๆครับ เนี่ยคนสวมชุดไทยครับ น่ารักสวยงามมากๆครับ เยอะจริงๆครับ อย่างที่พี่ๆ เอ่อ ร้านชุดไทยบอกนะครับ มาแล้วไม่ ไม่ผิดหวังจริงๆครับ ใส่สวมชุดไทยสวยงามจริงๆครับ พี่ๆครับ ช่วงเย็นๆอากาศดีครับ อากาศดีมากๆ เหมาะกับการได้สวมชุดไทยแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ เพราะด้านทิศตะวันตกขององค์พระปรางเนี่ย แสงพระอาทิตย์นะครับ ส่องมาทำให้ชุดไทยนะครับ เป็นประกายอยู่แล้ว สะท้อนสวยงามจริงๆครับ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ ที่สวมชุดไทยนะครับ เราจะเห็นเนี่ยครับ วัยรุ่นเลยครับ สวมชุดไทยสวยมากๆครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูเรื่อยๆนะครับตรงนี้ยืนเป็นกลุ่มเลยครับ เนี่ยครับ ทางนี้คือด้านทิศตะวันตกนะครับ หลายๆคนไปเช่าชุดไทยอยู่ด้านถนนอรุณอมรินทร์นะครับ แล้วก็เดินผ่านประตูมา แล้วก็ถึงองค์พระปรางเลยครับ เนี่ยครับประตูเนี้ยครับ จะคึกคักมากๆครับ ด้านหลังมีร้านชุดไทย โอ้โห หลายสิบร้านเลยนะครับ พอไปเช่ามาแล้วก็มาที่ประเนี่ยครับ มาองค์ที่องค์พระปรางบริเวณนี้ครับ เป็นจุดแรกเลย เนี่ยครับ พี่ๆครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับ สวมชุดไทยกันเห็นอย่างนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆ อยากสวมชุดไทยบ้างไหมครับ ถ้ามีเวลาเนาะ ใครยังไม่เคยมาอยากมา มาได้เลยนะครับ ที่วัดอรุณครับ บางคนก็สวมชุดไทยมาตั้งแต่ เอ่อ วัดโพวัดพระแก้วเลยนะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ บางคนนี้เช่าชุดมาจากที่อื่นเลยครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ พี่ๆ สวยงามมากๆครับ น้องๆ เด็กตัวน้อยๆก็สวมครับ สวยงามครับ อ่า ถือว่าที่นี่ถือว่าเป็น เป็นแหล่งรวมของนักท่องเที่ยวที่มาสวมชุดไทยเลยครับ ที่นี่ติดอันดับมากๆวัดอรุณนะครับ มาที่นี่ต้องได้สวมชุดไทยครับ โอ้ คนเยอะจริงๆครับ คนที่สวมชุดไทยครับ เนี่ยครับ พอแดดส่องนะครับ ก็จะสวยแบบนี้ครับ แสงพระอาทิตย์อ่อนๆนะครับ เวลาสะท้อนมาที่ชุดไทยเกิดความสวยงามมากๆเลยครับพี่ๆครับ เนี่ยคนเยอะนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ โห เยอะมากๆครับ หลายๆคนก็ เอ่อ จองพื้นที่สำหรับถ่ายรูปถ่ายเซลฟี่นะครับ หลายๆคนนะปีนขึ้นไปด้านบน ผมไม่ได้ถ่ายด้านบนนะครับ เพราะว่าให้พื้นที่กับนักท่องเที่ยว เราก็ถ่ายด้านล่างเนี่ยครับ นี่ตัวน้อยๆเลยครับ โอ้ สวมชุดไทยน่ารักมากครับ มากับคุณพ่อเนี่ยครับ ด้าน ด้านล่างเนี่ย นี่ตรงนี้เป็นประตูทางเข้าฝั่งท่าเรือนะครับ สวยงามครับพี่ๆครับ อยากให้ทุกคนได้มานะ เป็นคนไทยอยากให้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ครับ เป็นคนไทยก็อย่าพลาดนะครับ พี่ๆทุกท่านทุกคนครับ มาวัดอรุณ มาวัดพระแก้ว มาวัดโพนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วย ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปครับ อยากให้เอ่อปรับปรุงอะไรบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่ๆครับ